ทำไมพวกเราแต่ละคนเนี่ยชอบท้อแท้นะผมทำไมพวกเราแต่ละคนเนี่ยทำไมมันถึงแบบสัมผัสกับความรู้สึกนี้บ่อยเหลือเกิน และความท้อจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรมันคือความจริง ของความล้มเหลวหรือเปล่านะผมคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกหมดเปลือกเลยนะผมว่าไอ้ความรู้สึกท้อแท้เนี่ยแหละหรือไอ้ความรู้สึกสิ้นหวังเนี่ยแหละที่เป็นตัวบอกเส้นทางให้กับเรา ว่าเรามาถูกทางหรือว่าเรานั้นจะเดินถอยหลังก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราเกิดอารมณ์ท้อแท้เวลาที่เราเกิดอารมณ์แบบรู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบหมดแรงบันดาลใจรู้สึกแย่ๆทั้งหลายเราก็จะตีโพยตีพายไปนะครับว่าโอ้โหทำไมมันไม่เห็นผลเลยทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้วะทำไมชีวิตมันยากขนาดนี้วะทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จทั้งทีทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นสักทีนะผมแล้วเราก็ท้อคือความรู้สึกท้อเนี่ยแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นเพราะหลายปัจจัยนะผมซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความรู้สึกท้อเนี่ยมันก็เกิดมาจากที่เรานั้นคาดหวังหรือมันเกิดมาจากการที่เรานั้นทำอะไรเกินตัวหรือมันเกิดจากการเรียนรู้ของเรานะผมโดยเฉพาะไอ้การเรียนรู้เนี่ยแหละครับบางครั้งเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการการเรียนรู้ของคุณบางครั้งเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนคุณเนี่ยไปเล่นกีฬาชนิดหนึ่งแล้วคุณแบบโอ้โหคุณเพิ่งไปเล่นกีฬานั้นเป็นครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นเล่นเทนนิสว่ายน้ำบาสเกตบอลฟุตบอลคุณนึกถึงกีฬาอะไรก็ได้ครับที่คุณนั้นไปเล่นเป็นครั้งแรกแล้วคุณนั้นไม่รู้กฎกติกาคุณไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไงแล้วสุดท้ายคุณเล่นกีฬานั้นแล้วคุณเป็นยังไงครับอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้นี่หว่าเทนนิสมันต้องเล่นอย่างนี้นี่หว่ามันถึงจะสนุกฟุตบอลมันต้องเล่นอย่างนี้นี่หว่ามันถึงจะสนุกแล้วผมเราได้เรียนรู้แต่บางครั้งในไอ้ช่วงที่เราไปเรียนรู้เนี่ยเราก็ดันไปจำภาพแห่งความล้มเหลวมาภาพแห่งความล้มเหลวที่เราจำในส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรูปร่างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวที่เกิดจากอารมณ์ของเราที่แบบเราใจร้อนมากจนเกินไปว่าโอ้โห ทำไมเราเล่นไม่ได้เหมือนคนอื่นวะทั้งๆที่แบบคุณอาจจะเป็นนักฟุตบอลแล้วคุณไปเล่นบาสเกตบอลแล้วคุณเอาตัวเองตอนที่คุณเพิ่งเล่นเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเล่นบาสเกตบอลมาก่อนคุณแล้วคุณก็แบบไปดำดิ่งอยู่กับความล้มเหลวคุณก็ไปดำดิ่งอยู่กับความท้อแท้ที่มันเข้ามามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมความท้อแท้ที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการการเรียนรู้มันก็อยู่ที่พวกเราทุกคนครับที่แบบเราทำอย่างนี้กับตัวเองอยู่ตลอดจนบางครั้งเนี่ยเราลืมไปนะครับว่ามันอยู่ในกระบวนการการเรียนรู้ของเราเองเราไปท้อแท้กับมันเรานั้นไปทำอะไรกับตัวเองก็ไม่รู้ก็คือแบบเราไป รับเอาสิ่งแย่ๆมาเอง แล้วผมทั้งๆที่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยและทั้งๆที่ความเป็นจริงเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะไปได้ดีกว่านั้นซะด้วยถ้าคุณนั้นตั้งใจที่จะเรียนรู้ถ้าคุณรู้ว่าในการเรียนรู้ครั้งนั้นเนี่ยมันต้องมีอารมณ์แย่ๆมากมายที่คุณนั้นต้องพบเจออยู่แน่นอนนะผมวันนี้ก็ผมจะเอา5อย่างนะผมที่ผมนั้นจะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นภาพความท้อแท้ของพวกคุณว่าเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดของมันเลยมันคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้สึกแล้วก็รับรู้ถึงมันแน่นอนอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่คุณจะมองมันยังไงและผมก็จะยก5ตัวอย่างที่จะทำให้คุณนั้นมองความล้มเหลวมองความท้อแท้แยกออกไปจากเดิมและแยกออกไปในชนิดนี้นี่ก็คือมันจะแยกออกไปตามความจริงของมันที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่พวกเราเนี่ยไม่ได้มองอย่างนั้นจริงๆนั่นผมก็คือข้อแรกเลยไม่ว่าคุณจะล้มเหลวไม่ว่าคุณจะผิดหวังไม่ว่าคุณจะรู้สึกท้อแท้แค่ไหนคุณจำไว้เสมอนะว่าเพราะว่าคุณได้ทำมันคุณถึงได้รู้สึกอย่างนั้นสมมุติว่าคุณไม่เคยพูดหน้ากล้องสมมุติว่าคุณไม่เคยทำอย่างนี้ แล้วคุณไปทำมันคุณคิดว่าตอนที่คุณทำตอนนั้นคุณจะรู้สึกยังไงครับคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะต้องสมบูรณ์แบบอย่างนี้เว้ย ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่เราคิด แล้วเราก็ทำปั๊บ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนอย่างที่เราคิด มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด แล้วคุณคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่จะจำภาพในการลงมือทำครั้งนั้นเนี่ยว่ายังไง เราก็จะจำภาพมาแบบว่า โอ้โห สิ่งนี้ทำไมมันยากจังเลย ทำไมมันไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเลย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ย คุณเพิ่งจะทำมันแค่นั้นเอง ถ้าคุณไม่ได้ทำมัน คุณไม่มีทางรู้สึกอย่างนี้ แต่เพราะคุณทำมันไปแล้ว คุณถึงรู้สึกอย่างนี้ บางครั้งเนี่ยคุณต้องตอบกับไอ้ความรู้สึกพวกนี้ทั้งหลายให้ได้นะครับ ว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงรู้สึกท้อแท้วะ เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกแบบล้มเหลว ทำไมเรารู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้เรื่องวะ คุณไปหลอกตัวเองเกินไปหรือเปล่า คุณไปกดดันตัวเองเกินไปหรือเปล่า นะผมวันนี้ก็คือผมอยากให้เราคุณนั้นลอง มองตามที่มันควรจะมองจริงๆ ไม่ใช่มองตามอารมณ์ของคุณนะผมแล้วคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยไอ้สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งใหม่ แต่มันอยู่ที่คุณเนี่ย คุณจะเอียงไปทางสิ่งที่คุณทำแล้วคุณก็พบปะกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หรือว่าคุณจะเอียงไปทางความรู้สึกของคุณ ก็แค่นั้นเองนะผมส่วนข้อที่2ก็เพราะว่าคุณเริ่มมีฝัน คุณเริ่มมีเป้าหมาย คุณเริ่มมีความหวัง แน่นอนว่าความหวังมันจะมาพร้อมกับความผิดหวัง และเป้าหมายมันก็จะมาพร้อมกับความล้มเหลว ทุกอย่างเป็นของคู่กันครับ มันเหมือนกับเหรียญนะผมที่คุณแบบโยนไปมันก็ออกหัวก็ก้อยนะผมแน่นอนว่าการเรียนรู้ของคุณการเดินทางของคุณมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆอย่างนั้นเลย การเดินทางของคุณเนี่ยคุณจะไปพบเจอความล้มเหลว ก็ได้ คุณจะไปพบเจอกับความสำเร็จ ก็ได้ แต่มันอยู่ที่ว่าไอ้ความสำเร็จที่คุณเจอเนี่ย มันไม่ได้ต่อยอดอะไรให้คุณเลย มันมีแต่ความล้มเหลวนั่นนะมันมีแต่ความที่ทำให้คุณเหนื่อย มันมีแต่ความที่ทำให้คุณทรมานเท่านั้นนะ ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าเนี่ยคุณต้องก้าวข้ามผ่านมันยังไง แล้วพอคุณนั้นก้าวข้ามผ่านมันไป คุณก็จะแข็งแกร่งขึ้น คุณก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างได้มากกว่าเดิม คุณก็จะรับรู้ประสบการณ์ได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะผมอันนี้ก็คือความรู้สึกพวกนั้นนี่แหละครับ มันก็จะเข้ามาหาคุณเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันอาจจะเข้ามาหนักกว่าเดิม หรือมันอาจจะเข้ามาเบาบางกว่าเดิม แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เข้ามา แต่พอมันเข้ามาแล้วเนี่ย คุณต้องตอบกับตัวเองให้ได้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณรู้สึกยังไงอยู่ คุณอาจจะเริ่มมีแผนการ คุณอาจจะเริ่มมีเป้าหมาย คุณอาจจะเริ่มมีความหวัง สิ่งพวกนี้มันคือสิ่งดี มันคือแรงบันดาลใจที่เรานั้นจะตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ แต่แน่นอนว่าเหรียญมันก็ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว และสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังเดินทาง มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ซะอย่างเดียว มันจะเจอสิ่งอะไรต่างๆมากมาย และสิ่งอะไรต่างๆมากมายที่คุณไม่ชอบเนี่ย สิ่งพวกนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มความตื่นเต้น เหมือนเวลาคุณลุ้นเหรียญนะครับผมว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย ชีวิตคุณมันก็จะมีการสัมผัสประสบการณ์ความตื่นเต้นในแบบฉบับที่มันควรจะเป็นนะผมส่วนข้อ 3 เพราะว่าคุณได้ออกจาก comfort zone นะครับบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกอึดอัด บางครั้งเรารู้สึกสิ้นหวัง บางครั้งเรารู้สึกไม่เป็นตัวเอง บางครั้งเรารู้สึกเสียตัวตน แต่บางทีเนี่ยเราลืมสำรวจนะครับว่าโอ้โหเราออกมาจากพื้นที่ที่เราเคยอยู่แล้ว มันเหมือนคุณเดินทางออกไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งอะครับ ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยคุณไม่เคยไปแน่นอน และคุณก็กำลังจะไปเยือนที่แห่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลน้ำตก คุณไม่เคยไป แล้วคุณกำลังจะพาตัวเองเนี่ยไปเปิดประสบการณ์กับสิ่งนู้น คุณกำลังจะเริ่มเรียนรู้จากการเดินทางครั้งนี้ แน่นอนนะครับว่า comfort zone เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนบ้านของคุณ และสิ่งที่คุณตั้งหมุดหมายว่าคุณอยากจะไปเที่ยวเนี่ยมันก็คือเป้าหมายของคุณ และแน่นอนว่าการที่คุณจะไปถึงเป้าหมาย และยิ่งเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณไม่เคยเห็นรูปร่างมันมาก่อนว่ามันเป็นยังไง คุณก็ต้องออกไปเจอเส้นทางอะไรใหม่ๆ คุณก็ต้องออกไปเจอระหว่างทางอะไรที่คุณนั้นไม่รู้ล่วงหน้าเลยแม้แต่น้อยอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่คุณครับ คุณจะกล่าวโทษตัวเอง คุณจะกดดันตัวเอง คุณจะพยายามควบคุมเส้นทางที่มันเป็นธรรมชาติของตัวเองหรือเปล่านะผมคุณจะทำยังไงกับการเดินทางของคุณ แน่นอนว่าถ้าคุณเชื่อนะผมว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ยหรือสิ่งที่คุณกำลังจะเดินทางไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันสวยงาม มันเป็นสิ่งที่มันจะเพิ่มความพึงพอใจให้กับชีวิตของคุณ แน่นอนคุณก็จะเริ่มโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นพร้อมที่จะปะทะได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเส้นทางนั้นเนี่ยมันจะเจออุปสรรคอะไรมากมาย ไม่ว่าการเดินทางของคุณเนี่ยคุณจะยางรั่ว คุณจะรถล้ม คุณจะน้ำมันหมด รถคุณจะพังขนาดไหน คุณก็จะไปที่แห่งนั้นให้ได้ นี่แหละครับคือความรู้สึกของพวกเรา เวลาที่เรานั้นเริ่มจะเดินตามเป้าหมายของตัวเราเอง มันเปรียบเสมือนเรานั้นกำลังออกเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่เรานั้นต้องการที่จะไป มันคล้ายๆอย่างนี้จริงๆ และส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าการเดินทางที่ตื่นเต้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่สวยงามที่สุด ก็คือการเดินทางที่เรานั้นเจอทุกวิบากกรรม ที่เรานั้นคาดไม่ถึงอยู่เสมอ และสุดท้ายไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยแหละ มันก็จะหล่อหลอมเป็นความตื่นเต้นในชีวิตเรา แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ได้เติบโต แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันได้มีรสชาติมีสตอรี่นะครับ เพราะว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ขอแค่คุณเนี่ยคุณไม่ไปโฟกัสวิบากกรรมอะไรที่คุณเจอเนี่ยมากเกินไป คุณไปถึงเป้าหมายนั้นแน่นอนอยู่แล้ว คุณพอจะนึกภาพออกไหมครับ คุณถึงที่นั่นแน่ๆ ขออย่างเดียวครับ อย่าลังเล ขออย่างเดียวครับ อย่าแวะเวียนเส้นทางอื่นมากจนเกินไปที่มันไม่ใช่เส้นทางของตัวคุณเอง ส่วนข้อที่4นะผมก็คือ เพราะว่าคุณเนี่ย ได้สัมผัสกับเป้าหมายจริงๆ การที่เรานั้นจะเริ่มทำอะไรเป็นรูปเป็นร่าง การที่เรานั้นจะเริ่มจริงจังโฟกัสกับอะไรสักอย่าง ที่มันมีโอกาสจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้น แน่นอนครับ เหรียญมี2ด้าน คุณก็ต้องเสี่ยงเอาครับผมว่าคุณจะเจอด้านไหน และแน่นอนว่าเมื่อมันมีความรู้สึกแย่ๆ มันมีความรู้สึกท้อแท้ มันมีความรู้สึกที่เราไม่ชอบมากเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย มันก็เป็นการบ่งบอกชั้นดีเลยนะผมว่าตัวของคุณเนี่ยได้สัมผัสแล้ว ไม่ได้สัมผัสกับความล้มเหลว ไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นนะครับ ตัวคุณได้สัมผัสกับสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหมือนคุณหยิบจิ๊กซอว์ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วจิ๊กซอว์นั้นเนี่ย ถ้าคุณมัวแต่โอ้โหจิ๊กซอว์นี้ทำไมมันชิ้นเล็กจัง เมื่อไหร่มันจะต่อสำเร็จสักที แต่ถ้าคุณนั้นสนุกกับการต่อจิ๊กซอว์คุณก็ต่อไป ค่อยๆหาข้อต่อ ค่อยๆหามุมของมัน ค่อยๆหาการเข้ากันของรูปภาพรูปหนึ่งให้ได้ เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ คุณก็จะสัมผัสได้นะครับว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดตั้งแต่แรกเนี่ยมันแค่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไหลเวียนอยู่ในหัวของคุณ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณเนี่ยได้เห็นความสวยงาม แบบเป็นรูปเป็นร่างได้อยู่แล้ว ขอแค่คุณเนี่ยทำมันไปเรื่อยๆ ขอแค่คุณเนี่ยอย่าไปมองมันแบบผิดๆเพี้ยนๆในแบบที่มันไม่ใช่ความจริง เพราะว่าความเป็นจริงของเป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นภาพที่ใหญ่มากๆครับ เป็นภาพจิ๊กซอว์ที่มันใหญ่ใหญ่ขนาดที่คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะต่อจิ๊กซอว์เยอะขนาดไหน จนกว่าคุณจะได้รูปภาพชิ้นนี้ ส่วนข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ 5 คุณได้เรียนรู้นอกตำราของจริง คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าความท้อแท้หรือก็ไอ้ความรู้สึกอะไรต่างๆที่คุณนั้นกดดันตัวเอง บางครั้งเนี่ยเรานั้นได้รับการเติบโตมาแบบนี้จริงๆ เวลาเราเรียนหนังสือนะผมเราก็พยายามทำข้อสอบให้มันดีที่สุด และในคำตอบของข้อสอบในที่เราเรียนเนี่ย มันก็จะมีแค่กขคงมันแทบไม่มีอะไรให้เราอธิบายเลย มันแทบไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้เลย และแม้กระทั่งการเรียนการสอนนะผมในประเทศเรา หรือแบบส่วนใหญ่ในโลกนะผมเขาก็จะสอนแบบโอ้โห มีคำตอบตายตัว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันตายตัว ถูกผิด นะผมแต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ชีวิตจริงแน่นอนว่ามันต้องพบเจออะไรต่างๆ มากมายที่คำตอบมันไม่ได้มีคำตอบเดียวแน่นอน และมันก็ไม่สามารถนับจำนวนคำตอบได้ว่าคำตอบไหนคำตอบเท่าไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง คุณต้องเดินเส้นทางนี้แล้วคุณจะไปต่อยังไง มันจะมีอะไรมาการันตีว่าเส้นทางนี้มันคือเส้นทางที่ถูกต้อง มันไม่มีใครมาการันตีให้คุณครับ คุณอาจจะเดินเส้นทางนี้แล้วคุณอาจจะล้มเหลวเป็นร้อยเป็นพันรอบ แต่ถ้าเส้นทางนี้คุณเชื่อมันเป็นเส้นทางของคุณอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณเนี่ยได้ไปถึงตรงนั้นแน่ๆครับ แต่ถ้าคุณนั้นยึดในตรรกะ แต่ถ้าคุณนั้นยึดในสิ่งตายตัวแบบที่คุณนั้นเติบโตมาในช่วงวัยเรียน คุณคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีทางที่แบบจะดีขึ้นกว่านี้ไหมครับ สมมติคุณกำลังจะทำอะไรสักอย่าง เฮ้ย คนเรามันต้องเรียนรู้เว้ย เราต้องเรียนรู้ตอนช่วงเวลาเท่านี้ 6 เดือนปีหนึ่งเราถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ ทำกันระยะเวลาเท่านี้เขาก็ประสบความสำเร็จ แล้วผมขอถามหน่อยนะครับว่าถ้ามัน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี แล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณยังจะทำมันต่อไปไหมครับหรือคุณจะล้มเลิกมัน มันไม่มีสิ่งไหนมาขีดเส้นตายให้กับคุณมันไม่มีใครนะผมมันไม่มีคนไหน มันไม่มีใครจริงๆที่จะมาขีด deadline ให้กับคุณ มันไม่มีใครจริงๆที่จะมาบอกว่าเนี่ยเส้นทางเนี้ยของคุณเนี่ยคุณล้มเหลวมากเกินไป คุณผิดพลาดมากเกินไป มันไม่มีใครมาบอกคุณ มันอยู่ที่คุณนะผมว่าคุณนั้นจะเชื่อในภาพจิ๊กซอว์ที่คุณเห็นเนี่ย หรือเปล่า มันอยู่ที่คุณนะผมคุณจะเชื่อมั่น ในเป้าหมายของคุณมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะผมทุกสิ่งที่คุณนั้นอยากได้ มันไม่มีใครมามอบให้กับคุณได้ แม้แต่กระทั่งเส้นทาง แม้แต่กระทั่งคำตอบในชีวิตของคุณ มันไม่มีใครมามอบความชัดเจนให้กับคุณได้ และมันก็ไม่มีคำตอบไหนคำแนะนำไหนที่มันจะพัฒนาชีวิตของคุณได้ดีที่สุด นอกเหนือจากคำแนะนำจากตัวของคุณเอง และก็ความเชื่อมั่นของตัวคุณเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้สัมผัส มันอยู่นอกตำราเรียนทั้งสิ้นครับ และมันอยู่นอกตำราความเชื่อของคุณทั้งหมด ขออย่างเดียวครับ โอบรับมัน เชื่อมั่นมัน เชื่อในภาพที่คุณเห็น เชื่อในจินตนาการที่คุณเจอ เชื่อในตัวตนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ และสิ่งพวกนี้เนี่ยแหละครับ มันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะคอยกระซิบให้คุณเนี่ยไปถึงสิ่งที่คุณต้องการ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น 5 อย่างนะผมที่ผมนั้นยกตัวอย่างมา เกี่ยวกับความท้อแท้ความสิ้นหวังหรือความรู้สึกแย่ๆอะไรมากมายที่คุณไม่เคยชื่นชอบมัน แต่สุดท้ายเมื่อคุณสัมผัสมันแล้วผมก็อยากให้คุณเนี่ยได้นึกถึงความเป็นจริง 5 ข้อนะผมที่มันเป็นความจริงของความล้มเหลวหรือความรู้สึกแย่ๆอะไรก็ตามที่เรานั้นพบเจอ อันนี้มันคือสิ่งที่มันเป็นด้านจริง ๆ ตั้งแต่แรกของมันอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่เรานะผมเรานั้นไปมองมันผิดๆเพี้ยนๆเรานั้นไปมองมันตามอารมณ์ เรานั้นไปมองมันตามความเชื่อผิดๆมากจนเกินไปนะผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็น คลิปวิดีโอที่สำคัญที่สุดของผมนะผมที่ผมตั้งใจอยากจะให้พวกคุณเนี่ยได้มองไอ้ความรู้สึกท้อแท้ไอ้ความรู้สึกที่คุณไม่ชอบเนี่ยให้มันเป็นไปตามที่มันเป็นจริงๆ ไม่ได้ไปปรุงแต่งมันมากจนเกินไป จนมันทำให้ตัวเราเนี่ยไม่กล้าทำอะไร คุณรู้สึกอย่างนั้นมันไม่ผิดครับ และคุณจะรู้สึกอย่างนั้นแน่ๆ เมื่อคุณนั้นเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวของคุณเอง แต่มันอยู่ที่คุณครับ คุณจะหยิบภาพไอ้ความรู้สึกนี้มามองใหญ่แค่ไหน และคุณจะหยิบภาพเป้าหมายของคุณเนี่ยมามองใหญ่แค่ไหน คุณต้องถามตัวเองครับว่าคุณนั้นมองภาพอันไหนมากกว่ากัน แค่นั้นเองครับ